โอเคครับก็ยอให้พวกผมแค่ผมมิสเตอร์ปองทีเฮดนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Classic Action กันนะโอเค เราก็ไม่ได้เปิดเสียงกันมานานนะฮะโอเคก็ ไม่รู้จะคิดถึงกันหรือเปล่านะโอเค วันนี้นะฮะโอเคที่เห็นไม่ได้ลงคลิปมานานครับ ก็เพราะว่าก็เรียนนะฮะโอเคแล้วก็ติดงานนะฮะ ต้อง วาดมาสคอตอีกนะฮะโอเค วันนี้ อ่า วันนี้เราก็เล่นเซต ไหนดี ไหนดีนะฮะ โอเคถ้าอยากให้เล่นแบบไหนก็บอกมันมามาได้ครับ มีลูกซองปืนกล แล้วก็สไนนะฮะ นะฮะสไน นะฮะ พองคบ พกก็มีนะฮะโอเค โอเควันนี้เราก็จะไปตะลุยเซิร์ฟอะไรกันดีนะโอเควันนี้เราก็ เซิร์ฟเล่นกันเถอะถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษทีกันด้วยนะฮะก็ นะฮะโอเคเรามาตะลุย เซิร์ฟนี้กันดีกว่า
Let's go.
ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะไม่รู้นะ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า แหลกหรือเปล่าฮะแต่ผมเล่นไม่แหลกนะ โอเคโอเค มาละมา ตายนะฮะตายตาย อืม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  เฮ้ยตาย ทิปเลยเนี่ย โอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋งอยู่พวกเรา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห กลมังกรกลในตำนาน เออแตกซะงั้น เอ้ยเก่งเก่งเก่งครับเก่งเก่งเก่ง เรามาเล่นด่านสไนด่านนี้คงจะไม่ได้นะฮะโอเค ก็เพราะด่านนี้มัน สำหรับกลนะฮะ
Fire in the hole!
โอเคฮะ โดนเก็บครับโดนเก็บ เก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้วฮะเก็บเก็บ ตายโอ้ตายตาย
Reloading.
โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นตาเดียวให้ดูกันนะฮะโอเค โอ้ มาลดรัวเลยลดหวบเลยยิงทีเดียวลดหวบเลย โอเค อืม โอ้ยลุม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  ไม่เนาะไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ย สงสัย แพ้แน่นอน โอเค โดนครับโดน โอ้โอ้โอ้ดูพวกเรา พวกเราคงจะไม่ไหวนะ ยังไงก็ตายครับก็ อือฮึ เล่นไม่โหดเลยเล่นไม่โหดเลย เล่นไม่เห็นโหดเลยเรา โผล่มาโผล่มา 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 โผล่มาโผล่มาโผล่มา โผล่มาโผล่มา โผล่มาแล้วก็จัดไปสักหนึ่งดอก โผล่มาอู้อาจจะ เออ ระเบิดแรงแรง โดนเต็มตัวเลย โอเค โอ้ โดนอย่างนี้ใครจะไปสู้ได้แล้ว นะฮะโอเค เราก็มาเล่นกันต่อ บอมโดนหืม เอาครับเอาครับแลกแลกหมัดนะฮะแลกหมัด <laughs> เต็ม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  ไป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 ดัก โดนโดน โอ้ อาจจะอ๋อ L สีแดงนะ อ่าอ่าอ่าโอเคใครจะเก็บกันได้มาดูกัน มาดูกัน อืมอือหือ โอเคเก็บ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 กันให้หมดเก็บกันให้หมด เอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยแล้ว หัวร้อนหัวร้อน ออกมาออกมา เอออาจารย์ ไม่ทันไม่ทันครับไม่ทัน เราถ่ายมากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะครับ เออเฮ้ยโดนลุมเลย หน้าซ้ายขวาหลัง เดี๋ยวพวกนี้จะเก็บให้หมดเลยพวกเนี้ย เราต้องเก็บให้หมดเราต้องเก็บให้หมดเราต้องเก็บให้หมด
Fire in the hole!
โอเค ชนะครับ เป็นไปได้นะฮะโอเค อ่ะคลิปนี้นะครับใครชอบกดไลค์ชอบมากกดซับแล้วอย่าลืมกดแชร์เพื่อให้คนอื่นมากดติดตามผมอีกนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้แล้ววันนี้นะครับก็ ขอขอบขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกัน บ๊ายบาย นะครับบ๊ายบาย